โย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  ลึกแท้ดิ จับเหรอแม่ จับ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 เอา เอาจับเอา <laughs> ไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วครับโอ้โห เอาเล่นแล้ว <laughs> เดี๋ยวพามันเล่นแล้ว <laughs> พ่อเฮงขนาดเลย นั่น
โอ้คุณบินเจสมาแล้วบ่
เครื่องบินเจ็ตมาแล้ว
คุณบินเจส โอ้พี่พี่เก่าเบิด
นะครับชั่งน้ำหนักครับประจำเดือน วัวทดลองอาหารครับเดี๋ยวพามาดูบรรยากาศครับ ตัวแรกมาแล้วครับ ไอ้ล้าขึ้นจากโลตัวนี้ละ แปด ยี่สิบโลเนาะยี่สิบห้ากิโล ตัวนี้ขึ้นยี่สิบห้าโล นะครับตัวที่สองครับ ออกมามันกัดจะ ดื้อหน่อยนะครับเพราะว่างูขังอยู่ในคอก นานๆทีออกครับ เป้งตัวนี้จังโลเป้ง เก้าร้อยเจ็ดสิบ เก้าร้อยเจ็ดสิบ
มึงอย่านะ
ก่อนก่อนกำหนดนะมึง
เก้าร้อยยี่เก้าร้อยห้าสิบเอ็ดโอ้ขึ้นยี่สิบโล ยี่สิบกิโล
เดี๋ยวเกี้ยวนี้
ตัวนี้เอาไปแล้วนะ เดี๋ยวมาดูตัวนี้ครับตัวนี้เอาไปชั่ง แปดหกเก้าครับชั่งเดือนที่ผ่านมาครับเดี๋ยวมาดูในเดือนนี้ครับว่าขึ้นจากกิโลนะครับตัวนี้ครับเดี๋ยวพามาดูเลยครับ
เจ็ดหกเจ็ด ตัวที่เราได้สี่ของมึงอ่ะ
ตัวที่สิบห้า
เอา ของเขาหาทางหอตัวที่สามที่หกที่ห้า
ตัวที่สี่ชอบพี่
ห้าแม่นอยู่บ่มึงรักเจออยู่บ่ บอกทำไมมึงฮะ ตัวที่สี่หรือตัวที่ห้า
สีมันเข้าไปน้ำน้ำมันจังนักสี ไอ้บักซีเข้าไปน้ำจังนัก
มึงจุ่มท้องที่ไหน
ตัวที่สี่
ไป
เอาทางของปิงครับตัวที่สุดท้ายวะนะ เออ อ่ะโง่มีหกตัวอันนี้ตัวที่สี่ดูดิ
โอ้โห
กระทาข้างหน้าข้างซ้าย โขกในโขก
อ่า
ปีบอก
โยกระถามดูแล้วก็มันลงแล้วเลย
ไปเลยไปเลย
ชี้บ่ชี้บ่อยู่เลย
ลงตัวนี้ตัวนี้
<laughs>
เห็นไหม เดี๋ยวได้ใช้กำลัง
อันนี้ จะเข้ามัน
เอาไงยัง
เปลี่ยนแล้ว
ปาดมันบอก
เปลี่ยน
เฮียน ไว้พี่หนุ่ม เราจะนำมาทุ่นได้นะ
มึงไม่มีข่าวอีก
ไปไหม
จุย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 
โอ้ย เดี๋ยวมันทอดบอก เปลี่ยนเข้า มันเข้าเต่ง
เปลี่ยนเข้าก็เลย
เออ มันพูดสีขาด เจ็ดหกห้า
เกือบ
เอ้า มึงมีข่าวพี่เลยมึงหัวโลน
ล็อกไปอยู่ น้องไม่ต้อง
ไป
ห้าโค
นะวิ่ง มันหูจัก ร้อย
เอาละแม่เอาลงละแม่อันนี้เอาล็อก
ตัดเลยนะ <laughs> เอาอีซอก็ได้บ่เดี๋ยว อัวรุดมาเดี๋ยว <laughs>
นิ่งเลย
ไว้ให้ลาเปลี่ยน
นะดังอันดึงดังคือ
ดังตะกวากเลยที่ดีจับสวดใส่ตะกอนจะเอาเอากัดได้เดียว <laughs> อืมผู้จัดการมาแล้วผม การอุด
เสียขยันด่า ดูไปเอาไป
คำนี้เลยป่ะ
โอ้โอ้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย อ่านถ้าผมมีแนวเฮ็ด <laughs> ถ้าผมมีแนวเฮ็ด <laughs>
เอาเอาอ่ะ ให้มันคุ้มปีหกเจ็ดเด้อมา ไม่ได้ไปฉีดไม่ได้ไปฉีดหมดได้ฉีดกระดานเอา
ส่วนมึงนะ อ๋ออามแน่นอนนะวะ
ดึงไว้กูจะดึงไว้ข้างหลังเลย
หึ
ส่ง ปานงวยตาแท้
งัวมันกำลังเริ่ม ใหญ่
จันทจร งัวซาวเดือน
บ่ใหญ่วะ
ผู้ใหญ่งัวเลือสูงแต่ว่างัวสิบ สิบเดือนสิบสี่เดือน สิบสี่สิบห้าเดือนใหญ่กว่า
สีสั่งงัวเด้อสีมันนี่เอาเป้งออกพื้นที่
โอ้
ปะนุยมาอยู่ปะปะนุย เออใครดอกพอได้มีผู้คุย
เออตัวนี้ฮะ
โอ้ยมันสูงโพดเฮ้ย
เจ็ดห้าสองเจ็ดกู
อย่า
เจ็บ
เจ็บเจ็บเออ
เจ็บอีกแล้ว
เลี้ยวไปคัดงัว
หนังตะลึงเลย
เออ
ไหลง่วแล้วจ้ะ
โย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 
เออกุ้มปีหกเจ็ดได้แข่งเดียว
แม่หยังซอกบะ
เจ็ดหกเจ็ด โอ้ ตัวนี้ก็ขึ้น
ตัวไหน
ตัวนี้ ศูนย์
เจ็ดศูนย์มันเป็นสิบเก้าผมว่าห้าหนึ่งเนาะ ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์มันก็สองผม
เยอะคุณ
เก้าเจ็ดศูนย์
เอ้า
เอาตัวนี้คือเป็นอันนี้เหรอ
ตัวไหน
คือขึ้นลายแต่ตัวนี้
ขึ้นเท่าไหร่
โย
แปดศูนย์ห้า
บ่หลายแล้วก็เช้ายี่สิบห้ากิโลบ่หลายแล้วเนาะบ่ตกคนมือละโลซ้ำ
ลายกับหมูเดียมันคือ
แปดตัวนี้แปดแล้ว
เออ บ่ฮอดซ้ำ บ่ฮอดสามสิบเอ็ดสิงหาซ้ำบ่ โอ้ว่ากุ้มเหมือนที่เดียวว่า
เอ้า
ว่าว่ากุ้มเหมือน ที่หกเจ็ด
โอ้เขาสั่งฮะ
เออ
แม่หยังซอกบะ
ซอกซอก กุ้มปีหกเจ็ดเด้อ นี่ผมรับประเด็นเดียวก็ตายเลย เอาคุณโง่ดิ
ฮะนี่นี้
คุณเศร้าห้า
ว่านี่ไหม
อืม
อยู่ประมาณดื่มกันจ้ะ
ดื่มใส่
อยู่นี่
แปดศูนย์ห้า
มดชองพวก
เวลาไทยผิว
เก้าเจ็ดศูนย์
เป็นกับตาครับตากระตา วีใหญ่
เราตาโง่นะ คุยนะ
โยกไปทักแล้ว
แปดเจ็ดสอง
เคยครับ
โอ้ยยานบ่ ได้ได้
บ่ได้รวมมัน
เพิ่นก็บ่มาน้ำบาน
เจ็ดหกเจ็ด
บ่ได้รวมลบนะเพิ่น ว่านี่ล่ะ อย่าว่าเพิ่นบ่ให้กินน้ำ
เออมันน่ะนะ
รวมทัพจับซึก
เจ็ดห้าสอง
พูดไปเนาะพี่ดา
ตามต้นผา
ครับหลังจากชั่งน้ำหนักนะครับ เสร็จครับก็เอาเข้ามาคอกครับ กินอาหารครับอาบน้ำให้ครับ หลังจากชั่งประจำเดือนนะครับ ตัวทดลองอาหาร ของเรานะครับเฉลี่ยก็ขึ้นอยู่ประมาณตัวละยี่สิบกิโลนะครับผม ก็ตกประมาณวันละ แปดถึงเก้าขีดนะครับผม ภาพรวมนะครับสำหรับงัวทดลองอาหารเฮาในเดือน สิงหานะครับก็เป็นเข้าเดือนที่สิบเอ็ดแล้วนะครับในการขุนนะครับ ซึ่งน้ำหนักก็อย่างที่ว่าครับขึ้นประมาณ เดือนละแปดถึงเก้าขีดนะครับต่อตัวนะครับ เพราะว่าเราก็กินเฉพาะอาหารอย่างเดียวนะครับ แต่ถ้าเป็นไทยบ้านหรือว่าสมาชิกก็คือ เขาจะมีส่วนผสมอื่นอย่างพวกลำหรือว่ากากมันนะครับผสมนะครับ ก็เฮ็ดให้น้ำหนักเพิ่มขึ้นนะครับอันนี้เป็นการทดลองอาหารเฉยๆนะครับผม บ่ได้เน้นเรื่อง อ่าน้ำหนักเท่าที่ควรนะครับผม เพื่อมา ทำการวิเคราะห์นะครับเกี่ยวกับการเจริญเติบโตนะครับ เลย นำมารายงาน ให้ เบิ่งนะครับผม โดยคลิปนี้ครับก็ ฝากไว้แค่นี้ครับฝากเป็นกำลังใจให้ช่องหมอวัววันธรรมดาชาวนาวันหยุดด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับเป็นกำลังใจนะครับถ้าใครมีคำถามเนี่ยก็ ถามมาทางใต้คลิปเลยนะครับเดี๋ยวผมจะพยายามเข้าไป ตอบทุกคำถามนะครับสำหรับเรื่องของงัวขุนและก็ วัวแม่พันธุ์ต่างๆนะครับสามารถถามได้นะครับผมคลิปนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ